สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน Channel สุดประทับใจมากๆเลยนะครับกับพ่อจ๋าลูกจ๋าห่างหายไปกับการร้องเพลงคู่ด้วยกันประมาณ สอง เดือนไลฟ์เมื่อคืนนะครับคือภาพที่สุดประทับใจมากๆเลยแอดดิวก็นำเอารูปภาพให้กับท่านผู้ชมได้เห็นแล้วก็ยิ้มตามกันนะครับกับภาพแห่งความสุขนะครับภาพนี้ดูมีความสุขมากๆเลยนะครับเป็นภาพที่พ่อจ๋าเนี่ยหอมแก้มน้องอาอายแล้วก็พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ที่เข้ารับชมใน อี พี นี้ก็ถือว่าเยอะมากๆเลยแล้วก็ชื่นชมความน่ารักกันไปนะเพราะว่าเรายังไม่ได้เห็น ภาพแบบนี้กันมานานมากๆแล้วเนาะพอเราได้เห็นเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเอ่อพ่อนกกับน้องอายเขา comeback ได้อย่างสมศักดิ์ศรีจริงๆนะครับแล้วก็พ่อนกเนี่ยก็ได้เปิดเผยใบหน้าอย่างชัดเจนเลยแล้วก็เป็นอะไรที่ ปังมากๆสำหรับงานเมื่อคืนนะครับคือทุกคนเขาเห็นหน้าพ่อนกครั้งแรกเนี่ย บอกได้คำเดียวเลยว่าหล่อเหลาเอาการเลยนะครับเพราะออร่าจับนะทุกอย่าง นะดูดีสมกับเป็นหัวหน้าวงเสียงวิหกนะครับแล้วยิ่งประกบคู่กับน้องอาอายเนี่ยคือเคมีเข้ากันมากๆดูแล้วคือมีสง่าราศีทุกอย่างคือลงตัวมากๆเป็นพ่อลูกที่มีออร่าแล้วก็ดูดีมากๆเลยนะครับ งานงานนี้เนี่ยเราจะเห็นได้ทั้งความสุขนะครับเราจะเห็นได้ทั้งสิ่งดีๆแล้วก็พลังบวกที่พยกมายกเขาได้มอบให้ถือว่าเป็นไลฟ์สด ที่ประทับใจมากที่สุดเท่าที่ดูมานะครับเพราะว่าน้องอายเนี่ยมีการ ร้องเพลงหันหน้าเข้าหาพ่อนกนะครับแล้วก็ได้พวงมาลัยน้ำใจนะพ่อนกเขาก็มีความจริงใจมองหน้าน้องอายนะครับแล้วก็อ่ะหอมสักหนึ่งฟอดละกันนะครับเป็นอะไรที่โอ้โหสุดยอดจริงๆท่านผู้ชมก็เหนียวแน่นตามเคยนะครับเพราะเขาอยากดูซีนนี้ซีนที่น้องอายกับพ่อจ๋าเนี่ย ได้ร้องเพลงด้วยกันนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับน้องอายกับพ่อนกละกันนะยังไงเปิดฤดูกาลปีที่ห้ามาก็อย่าลืมส่งกำลังใจกันเยอะนะครับเพราะว่าเสียงวิหกเนี่ยเขามีอะไรดีๆที่จะมอบให้กับแฟนคลับแน่นอนครับยังไงวันนี้ขอแค่นี้ก่อนแล้วเจอกันใน อี พี ต่อไปครับสวัสดีครับ